กายะวาจะจิตตัง อะหังวันทา องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจะจิตตัง อะหังวันทา องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะวาจะจิตตัง อะหังวันทา องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ บัดนี้สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องทุกคนวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้ วิบวับนอนนอกเทวดาเดินดินเจ้าของสำนักปู่ใหญ่ อาจารย์น๊อตตี้ตั้งอยู่ที่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามน ตำบลนามน จังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้อาจารย์เช่นเคยครับ อาจารย์อยู่ที่หน้าองค์ปู่องค์ดำและศาลปู่ใหญ่ปู่น้อย นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นปู่เวทอยู่นะครับ วันนี้อาจารย์จะมาให้แนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็ฮานอยปกติ นะครับ ซึ่งทราบกันดีว่าวันจันทร์ที่แล้วทุกคนสมปรารถนาถูกสามตัวตรงๆ เพราะบารมีขององค์ปู่ เราขอปู่แค่สองตัว แต่วันนี้เราจะขอปู่โอ้ยุงกัดครับ เดี๋ยวขออนุญาตอ่าฮะ ปู่ไม่ว่าครับ ขอสามตัวอีกเพื่อให้ชื่อเสียงของปู่ได้เลื่องลือระบือไกล ผู้ที่อยู่ทางไกลไกลเขาหูจัก ผู้อยู่ทางไกลเขามานบมือน้อมอ่ะ เอาปากกากระดาษขึ้นมาพร้อมกดแชร์นะครับ กดแชร์นะครับ ใครอยากเข้าห้อง วี ไอ พี บูชาชุดตะกรุดท้าวเวสหรือกำไลรุ่นแรกจะได้เข้าห้อง วี ไอ พี ในห้องลงหวยไวแค่นั้นแหละ อืม จุดธูปเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ฮานอยมือนี้ฮานอยวันนี้เด่นแปดฟันแปดรูดแปดวิ่งแปดอ่า แปดหก แปดเจ็ด แปดสอง แปดสาม แปดหนึ่ง แปดเก้า แปดหกแปดเจ็ดแปดสองแปดสามแปดหนึ่งแปดเก้าสามตัวมีแปดหกเจ็ด แปดหกสอง แปดหกสาม เม็ดเดียวแปดหกหกแปดฮานอยรูดแปด ลาวพัฒนารอบแรกจะพูดเป็นเสียงภาษากลางแล้วก็ต่อไปจะเป็นอีสาน เด่นหนึ่งฟันหนึ่งรูดหนึ่งวิ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ สามตัวมีหนึ่งสามแปด หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามสอง เม็ดเดียวหนึ่งสามสามหนึ่งขอพูดเป็นภาษาอีสาน หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ สามโตมีหนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามแปด หนึ่งสามสอง หนึ่งสามแปดหนึ่งสามศูนย์หนึ่งสามสองเม็ดเดียวตัวเดียวหนึ่งสามสามหนึ่งหลุดหนึ่งเฮงเฮงเฮงขอบารมีปู่องค์ดำคุ้มครองให้ลูกหลานนะครับ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีคิดหวังสมใดสมปรารถนามั่งมีอาจารย์น๊อตตี้ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ไว้ขอลาไปก่อน อ่าลาไปก่อนแล้วมาละมาไม่ไปมีแต่ลาไปเฮ้ยไม่ใช่นะครับอ่ะเฮงโดยใครอยากเข้าห้อง วี พี เดี๋ยวอ่าทักไลน์มานะครับ แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับ หรือ สแกน คิว อาร์ นี้เลยเนี่ยเนี่ยหรือให้ลูกหลานเนี่ย แอด ไอ ดี นี้มานะครับดูนะถ้าพ่อพ่อแม่แม่ทำไม่เป็นให้ลูกหลานแอด ไอ ดี นี้มาแล้วก็ไปบูชาวัตถุมงคลได้เข้าห้องเนี่ยเนี่ยครับแอด ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที ใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับแอด ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับ เนาะอาจารย์น๊อตตี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ